หน้าเนี่ยสามารถปรับโหงวเฮ้งได้ก็ลองพิสูจน์ดูเออครั้งแรกนะตอนแรกบอกตรงๆว่าไม่เชื่อแต่พอเอาเข้าจริงๆเออทำไมรู้สึกว่า
ปรับโงเห้งได้ ติดใจ
คิ้วก็ยกขึ้น
คิ้วยกขึ้นค่ะ แล้วก็แก้มก็เรียวอ่าเรียวเล็กลง
โหนก โหนกแก้มก็สูงขึ้น
ค่ะเนี่ยค่ะแก้มเรียวเล็กลง
ค่ะ
แล้วก็โหนกมันจะอยู่ในตำแหน่งนะคะ ที่รับเงินรับทองนะคะ ริมฝีปากก็จะสวยขึ้นนะคะสำหรับพี่กุ้งแล้วนะคะ อยากบอกทุกคนนะคะว่าถึงคุณนะคะเป็นดารา ถึงคุณเป็นนางงาม ถึงคุณเป็นคนสวย ถึงคุณเป็นคนขี้เหร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่ามาตบหน้ากับพี่กุ้งนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนโงเห้งนะคะสำหรับลูกปลาแล้วนะคะ เป็นน้องสาวสุดที่รัก ถึงจะรักมากแค่ไหนก็ต้องเก็บตังค์นะคะ นี่คือกฎของอาชีพนะคะ พี่กุ้งอยากบอกทุกคนนะคะว่ามาดูนะคะว่าหน้าลูกปลานะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน
ค่ะ
เด่น
เด่น
ด
ดังั
งรวย
รวย